มาสัมภาษณ์ลูกแล้วเนี่ย
อย่าไปพูดเดี๋ยวเขาว่าค่ะว่าแก่อ๋อพี่ขวัญ
เขารู้เขาเขารู้อายุฉันเลย
พี่ขวัญใจเย็นนะ พี่ขวัญ อีต้นมันนี่ตรงนี้ พร้อมจ้า
อ่ะตอนได้ไปยังไงจ๋าเชิญ
ไม่ได้สัมภาษณ์นานมากเลยอะ
ใช่สิ
อ่ะเหรอ
เขิน
แหมทำเขิน
เออ
ไปนะ
อ่ะคนเนี่ย
เออ
เพิ่งหายป่วยโทษที
จังหวะได้มาก
จังหวะดีมาก
อ่ะร่วมงานวันนี้ค่ะคุณค่ะ
มาวันนี้คุณมาร่วมงาน
ครับผม
งานแฟชั่นโชว์วันนี้เป็น
ครับผมของ
แฟชั่นโชว์
ไงบ้าง
พี่หมูครับผมพี่หมูอาซาว่าครับ
แบงกอก เนี่ย
เออ
เป็นไงบ้างครับวันนี้มาในลุคอะไรเอ่ย
ก็พี่หมูตัดเฉพาะให้ผมเลยครับ
โอ้
อ่า
ใช่ครับผม tailor สวยมากเลยครับ
อ่า
ชอบอะไรในลุคนี้ไหมฮะ
ชอบแบบผ้ามันนะครับแบบ
เออ
มันเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ่า
มันฟูไอ้นี่ดีอะ match กันดีอะครับ
เออ
ชูแมทใช่ไหม
ครับผม
เราบอก inspire ของเราไปไหมให้ถึงพี่หมูตัดไม่บอกเลย
ไม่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 เลยครับไม่ได้พูดอะไรเลยครับ
คือเขาพี่พี่หมู
ถูกใจไหมพอพอพี่หมู create ลุคนี้ออกมา
ถูกใจอยู่แล้วครับ พี่หมูทำอะไรก็ดีอยู่แล้วครับผม
โอ้โห
โอ้โอยศมาก
เยอะโอ้ยเยอะเลย
กลัวเขาไม่รักเหรอ
เพื่อนพ่อเพื่อนพ่อ
กลัวเขา กลัวเขาไม่รักเหรอ แหม
เออ
เป็นสไตล์เราไหมฮะในการแต่ง
ครับผมก็จริง ๆ ผมไม่ค่อยรู้สไตล์ตัวเองเท่าไหร่ครับ แต่ว่า ใส่แล้วรู้สึกมั่นใจดีครับ อันนี้
อืมแต่
ครับผม
ผมจะมางานแฟชั่นโชว์บ่อยนะช่วงหลังๆเนี่ย
เออค่ะอันนี้ครั้งที่สองครับผม
ครั้งที่สองนะฮะเป็นไงบ้างกับกับกับบรรยากาศในการมันร่วมงานเดินแฟชั่นโชว์
ครับผม ก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนเดิมครั้งแรกเลยครับ
อืม อืม
คนเยอะพี่
อ่า
ต้องซ้อมดงซ้อมเดินไหมครับพี่
อ๋อ อันนี้ผมมาดูเฉยๆครับ
มาดูอ๋อมาร่วมดู
มาซึมซับ
ครับผม
เฉยๆ
บรรยากาศ
อืม
ครับ
ได้ไอเดียไปบ้างไหมครับเวลามาดูแฟชั่นโชว์อะไรแบบเนี้ย
ก็มีนะครับแบบอู้แบบแต่งตัวสีนี้เข้ากับสีนี้ดีอะไรแบบเนี้ยครับ
อ่าฮะ
หรือว่าแบบผ้านี้สวยอะไรประมาณนี้ครับผม
อืม เราเป็นคนตามเทรนด์อยู่ไหมปกติเรื่องการแต่งตัวผมปกติ
เอ่อเมื่อก่อนน่าจะตามเยอะกว่านี้ครับผมแต่เดี๋ยวนี้เริ่มไม่ค่อย
อืม
ไม่ค่อยตามเท่าไหร่แล้วครับ
วันนี้ก็คือเรียกว่ามาเก็บ reference เนาะของงานงาน
ครับผมครับผมครับผม
เดี๋ยวปีหน้าได้เดินนะ
โอ้
ของอาซาว่าพี่หมูอ่ะ
ไม่ไหว
ถ้าเกิดว่าถ้าว่ามีคนชวนขึ้นแคทวอล์กโอเคไหมคุณ
ทำไมทำไมไม่ไหวอะคุณ
ก็ได้หมดเลยครับ
อ่าก็ได้
<laughs> แต่ว่าผมเขินๆนะพี่
ที่ยังเขินอยู่เลยกับการทำงานในวงการอะไรอย่างเงี้ยคุณ
ผม อาจจะไม่เคยเดินแบบด้วยมั้งเลยแบบอาจจะเขินพี่
อืม
แต่ว่าถ้าร้องเพลงอะไรก็ถ้าเขาจ้างมาก็ได้ครับ
อ่าแต่ตอนนี้คืองานเพลงไม่เขินแล้ว
<laughs> ครับผมก็เขินเหมือนเดิมครับ แต่ว่ามันเป็นงานแล้วพี่เลยต้องทำ
เออ
เออเอาไปเรื่องเพลงเราบ้างสินี่
เออ
ครับผมเพิ่งปล่อยเพลงไป
ใช
อ่
เลยครับใช่ค
่
าการพูดถึงเพลงเราเลยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเพลงเรา
รับ เอ่อประมาณเดือนหนึ่งครับเพลงชื่อจีบก่อนได้ไหมครับผม
อืมเป็นไงบ้าง เออเป็นไงบ้าง
ไปฟังกันได้แล้วครับ
เออปล่อยออกมาก็ทำเรื่องเลยนะ
อ๋อ
ทำทำทุกคนว้าวุ่นไปหมดเลยค่ะเออ
ครับผมครับผม
เออ
อ่าฮะ
สรุป
สรุปยังไง
อ๋อเป็นเพื่อนเพื่อนกันครับ พี่น้องครับ
<laughs> เอิญเอิญน่ะเหรอ
ค่ะใช่ครับใช่ครับ
เอานี่มันถามถึงนางเอก เอ็ม วี แล้วเหรอ
เออนางเอก เอ็ม วี
เออ
ใช่
เลย
นี่ทำไมจะไปถึงได้ชวนเขา
โทษนะครับ
เออ
ทำไมถึงได้ชวนเขามาเป็นนางเอก เอ็ม วี ไปเจอเขาตอนไหนอะไรยังไงตอนไหน
เหมือนจริง ๆ แล้วก็ ตอนที่ประชุมเรื่องตอนก่อนปล่อยเพลงอะครับ เหมือนคุยกับทีม พี อาร์ ทั้งหลาย แล้วเขาก็เหมือนเลือก เอา choice มาให้แล้วเหมือนทุกคนก็เลือกน้องเอิญเอิญเลยแบบ
อ่
เออ
ครับผม
า
ทำไมคะน้องโดนใจเหรอคะหรือยังไง
เลยเลือก เหมือนผมว่าเอ่อด้วย physical เขาอาอาจจะแบบกับวัยเขามันอาจจะเหมาะกับเพลงผมอันเนี้ยครับผม
อืม
แล้วเป็นไงพอ
พอได้ร่วมงาน
พอได้
พอได้
กัน
ร่วมงานกับน้องเป็นไง
ร่วมงานเป็นไงบ้าง
โอ้สนุกมากเลยครับ น้องแบบเรียกว่าอะไรอ่ะ professional มากเลยครับ แบบถ่าย take เดียวผ่านตลอดเลย ใช่ใช่ผมมาแหละไม่ผ่านเลยต้อง
แฟนๆจับจิ้น
เออ
ถ่ายเยอะ
เยอะมากเลยคุณขุนขา
แฟนจับจิ้นเยอะ
อ๋อใช่เลยครับใช่ใช่
อืม
แล้วมันกลาย
ขอบคุณทุกคนมากเลยที่มาอุตส่าห์
แล้วมันกลายเป็นข่าวออกมาได้ยังไงว่าเป็นแฟนใหม่
ยาวเออ
เหมือน
เออ
เรา
ตอนนั้นผมแอบแบบแกล้งลงรูปปิดหน้าเอิญเอิญก่อนปล่อย
อ่า
เอ็ม วี ใช่ครับผม
เราก่อเรื่องเองใช่ไหม
อะไรนะครับ
เราเป็นคนก่อเรื่องเองใช่ไหม
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
<laughs> เราก่อนเลย ตกใจไหมตอนนั้นพอคนคนบอกว่าเอ้ยเหมือนเจ้าขุนแบบว่าเปิดเปิดตัวแฟนอะไรเงี้ย
เฮ้ยแฟนแฟนเจ้าขุนเหรอ
ใช่ใช่เพื่อนทุกคนแต่เพื่อนทุกคนที่รู้จักผมอยู่แล้วอะครับเขาจะรู้ว่าแบบ ไอ้ขุนมันคงไม่ลงแบบนี้หรอกถ้าจะเปิดตัวอ่า
<laughs> ปกติไม่ลงอยู่แล้ว
ใช่ครับผม แต่ว่าเหมือนทุกคนก็อาจจะแบบอยากรู้อะไรแบบเนี้ยครับผมครับผม
อ๋อแล้วพอเป็นข่าวมาเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็รีบปล่อยเพลงเลยครับ
<laughs> จะได้จะได้จบจบ
แล้วกับ
<laughs> ใช่ครับผม
เออเออ
กับน้องเขามีโอกาสได้คุยกันไหมที่พอหลังจากเป็นข่าวขึ้นมาว่าเอ้ยเขามาจับ
เออ
เขาจับเรามาจิ้นกันอะไรเงี้ย
ก็คุยนะครับ ก็มีเหมือนไปถ่ายคอนเทนต์อะไรต่ออะไรแบบนี้ครับ
อ่า
ก็ได้เจอกันครับครับผม
อ่า เป็นตอนตอน
พอเป็นแฟนเชียร์หนักๆแล้วมันไม่ใจอ่อน
มันมัน
มันมีโอกาสบ้าง
บ้างเหรอคุณขุน
เออ
ไหมคะ
ใจมันเซมั้งไหม
ปล่อยน้องก็เถอะพี่
<laughs> อย่างนั้นเลยเหรอคุณ
ทำไมอ่ะ ทำไมล่ะ
ไม่รู้ดิพี่
เออ
น้องเขายังไอ้นี่อยู่เลยเรียนเด็กอยู่เลย
เออเออ
เออ
พี่
เออแต่ตอนทำงานกับเขาน้องเขาเป็นไงฮะบรรยากาศ
น้องเขา professional มากเลยครับครับผม
เออ มันแบบว่ามันต้องละลายพฤติกรรมหรือว่าอะไรกันไหมเวลาจะต้องทำงานด้วยกันอะไรเงี้ย
ผมว่ามันอาจจะไม่ได้ acting ขนาดนั้นนะมันถ่าย
อืม
เอ็ม วี ก็ไม่ไม่ไม่ได้ต้องเวิร์กช็อปอะไรขนาดนั้น
เวลาคุยกับน้องน้องน่ารักไหมครับมุ้งมิ้
อ่าฮะ
น่ารักครับน่ารักน่ารักมากเลยครับ
งไหมคะ
แบบอยู่ด้วยแล้วอารมณ์ดีครับผม
เออ
อ่ามีความรู้สึก
แพ้แพ้เสน่ห์ตัวเขาไหม
อ่า
แพ้สิแพ้สิแบบเขินเลย
อ่าจริง
ทำไมไม่จีบอะลูก
ตอนนั้นอ่ะ
เออเออเอาอุ้ย
ว้าย
ป้าพอพอเป็นข่าวแล้วบอกไปบอกน้องไหมว่าเฮ้ยเรื่องนี้นั่น
น้องเขาบอกว่าเพื่อนที่มหาลัยแซวยับเลยครับผม
เออ
<laughs> ใช่ครับ
เออแล้วบอกแล้วขอโทษน้องไหม
ก็นิดนึงนิดนึงบอกเฮ้ยเป็นไรเปล่าเครียดเปล่าเขาบอกชิวๆครับผม
เออแต่ก็ชิลนะ
แต่มันน้องเขาน้องเขาก็ชิลเหมือนกันน้องให้สัมภาษณ์เขาก็ชิลเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ เหมือน เหมือนข่าวไม่ได้ไม่ได้ negative มากเท่าไหร่ครับ
อ่
มันเลยน่าจะ
เออ
า
ชิวๆครับผม
อะไรจะมีโอกาสได้ร่วมงานนี้อีกไหมครับ
งานกันอีกไหมเออใช่
ก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีกนะครับ
อ่
แล้ว
ครับผม
า
แล้วเราอะมีหรือจริงๆแล้วมีแล้วหรือยัง
อ่า
ยังเลยครับโสดนะครับ
แฟนอะไร
ยังโสดจริง
โสดโสด
<laughs> ครับผม
เหรอ
นานไปหรือเปล่า
เจ้าคนโสดเหรอ
ใช
ใช่โสดเห่งามากเลยพี่ช่วงเนี้ย
หรอ
อ๋อเหงา
เหมือนแบบเรียนจบกลับมาแล้วแบบ
เออ
ไม่มีไม่มีสาวไม่มีอะไรเลยพี่
วาวุ่นอย่างนี้เหรอ
วาวุ่นเหงามากทำงานทั้งวันทั้งคืน
โอ้
คือคือพูดอย่างนี้คือต้องการคนดูแลใช่ไหมใช่ไหม
<laughs>
หรือยังไง
ว่า
ผมล้อเล่นพี่ เดี๋ยวก็เป็น drama อีก
แม่ไม่ให้มีหรือว่ายังไงหรือไม่มี
เออ
อะไรนะครับ
แม่ไม่ให้มีหรือ
แม่ไม่ให้มีพ่อ
แม่ไม่ให้มี
ว่ายังไง
ไม่ให้มีหรือว่าไม่มีเองหรือ
หรอ
พ่อแม่เขาก็ปล่อยแล้วล่ะครับ
ว่ายัง
อ่า
โตโตแบบเริ่มทำงานแล้วอะไรแล้วครับ
อ่าเขาตัดสินใจเองแล้ว
ครับผมครับผม
หรือว่าเรายังเกรงใจแม่อยู่พ่อ
แต่ตอนนี้
ไม่ไม่ไม่ครับ
อยู่
แค่แบบ แค่แบบ ยังหาคนที่เข้ากันไม่ได้เลย
แต่แต่แต่ตอนตอนตอนนี้ไม่มีใครมาพูดคุยกับคนจริงๆเหรอลูก
อ๋อ
ก็มีคุยๆแต่เหมือนยังไม่ค่อย
ยังไม่เก็ตกันเท่าไหร่
ครับผมครับ
มีมีสาวๆมาจีบใช่ไหมคือสาวเข้ามาหรือว่าเราจะต้องเป็นคน
เออ
สาวๆไม่ค่อยไม่ค่อยจีบมีแต่ผมไปจีบ
เออ ไม่แล้วเราคิดว่าเราเป็นแบบเพลย์บอยอย่างนี้เปล่า
<laughs> ไม่ค่อยเมื่อก่อนอาจจะนิดหน่อยครับ
ไม่ อ่
เออ
แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยแล้วครับ
า อ่ายอมรับในความเจ้าชู้ของตัวเองเหมือนกัน
เออ
เมื่อก่อนเมื่อก่อน
อ่าเมื่อก่อนอ่ะ
ตอนประมาณแบบอยู่ high school อะไรแบบนี้ครับ
อ่ะตอน high school ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ตอนนี้ก็ทำงานอย่างเดียวครับผม
เออโฟกัสที่งาน
<laughs> ครับผม
ความรักเป็นรองแล้วเหรอตอนเนี้ย
เลี้ยงพ่อแม่ครับ
โอ้โห
โอ้ย
ความเจ้าชู้ตอนนี้มันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะเธอ
ลุกไปเถอะ กี่เปอร์เซ็นต์
แทบจะไม่มีเลย
แทบจะไม่มีเลยครับ
เออ
โอ้
ใช่ครับ
พี่เชื่อขุนได้ใช่ไหม
ยอะไรเชื่อได้เชื่อได้
ใช่ครับ
ประกาศตรงนี้ให้สาว
เออ
ชัดเจนไปสิ
ชัดเจนว่า
ว่าว่าอะไรครับ
สบายใจได้ความ
สบายใจได้ว่า
สวัส
เจ้าชู้ไม่เหลือแล้ว
ความเจ้าชู้ไม่มีแล้ว
ใช่ครับไม่
เออ
เออ ต่อไปนี่ถ้าเจอนี่คือรักเดียวใจเดียวเลย
ใช่รักเดียวใจเดียวอยู่แล้วครับผม
อ่
เออ
โสดอยู่บ้างโสด
า
โสดอยู่
อยู่
โสดอยู่ครับโสดสนิทเลยครับ
ก็อยู่
จีบได้ไหมจ๊ะ
สุดจีบได้จีบได้
จีบได้เลยครับ
โอ้
อ่ะงานเพลงชิ้นเพลงนี้เพลงต่อไปเป็นไงฮะจากเพลง
เพลงต่อไปเพลง
เพลง
นี้แล้ว
ต่อไป
ต่อไปผมยังไม่ได้ plan ไว้เลยอ่ะแต่ว่าก็มีเขียนแต่งไว้แล้วครับ
เออ
อ่าฮะ
อ่า
แต่น่าจะออกอาจจะปีหน้าอะไรแบบเนี้ยครับต้นต้นปี
เอาขั้นสัญญาทิ้งทิ้งไประยะเวลาสักกี่เดือนก่อนจะเอาซิงเกิลต่อไป
เหมือนพี่ชายอาจจะออกเร็วๆนี้ครับเลยอาจจะใช่ครับผมเจ้านายครับผมเลย
อ่าเจ้านายพี่ชายจะเอา
อ่ะแล้ว
อุ้ยแต่อุ้ยแต่พี่ชายเราข้างรักนะช่วงเนี้ย
อาจจะแบบ
เออ
อ๋อใช่ใช่
เออ
เออ
ใช่
เออเออ
เออแล้ว
ลืม
เออ
อิจฉา
ลืม
เออเออดินทาพี่ชายหน่อย
นะคะ
อิจฉามากเลยครับเห็นแบบคุยโทรศัพท์ตลอดเวลาเลย
ข้างรักมาก โอ้
เขาอยู่โหมดข้างรักเขาเขาเป็นยังไงบ้างครับคุณเจ้านาย
ย
จริงๆเขาก็
เออ
ตกใจ
เอาอะไรเนี่ย
จริงๆจริงๆเขาก็เอม
แล้วพี่เนี่ย
เขาก็ทำงานเรื่อยๆนะครับแต่ว่า
อ่า
วัยรุ่นเหรอพี่
อืม
พี่ๆคงเข้าใจ
เขาได้คุยกับคนที่บ้านบ้างไหม เขาได้คุยกับคนที่บ้านบ้างไหม
อะไรนะครับ คุยครับคุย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 
อ๋อ รู้ว่าติดโทรศัพท์
นึกว่าคุยแต่สาวอย่างเดียว
เออ
แต่แต่เรื่องงานเพลงเนี่ยสมมติว่าเราจะออกเพลงซื้อเพลงมีคุยกับคุณพ่อเยอะไหมหรือว่าคุณพ่อแบบว่าเรื่องการทำเพลงอ่ะ
ยังไงนะครับ
เรื่อง
ไม่
เรื่องการทำเพลงต้องปรึกษาคุณพ่อเยอะไหม
งานเพลงเรื่องการทำเพลง
เออจริงๆคุณพ่อจะคอยดูอยู่ข้างหลังครับเบื้องหลังเป็นแบบ
อืม
เหมือนแนวแนวแบบ ซี อี โอ นิดนึงครับแบบ
อ่า
เราทำเองทุกอย่างเองแล้วค่อยมาแบบเสนอคุณพ่อก่อน
นำเสนอเขา
เหมือน
ปล่อยอะไร
คุณพ่อคือด่าน
ตอนนี้เราลุยเอง
แบบเนี้ยครับ
สุดท้ายเลยใช่ไหม
มากขึ้น
ใช่ครับผม
อืม
แล้วนอกจากงานเพลงแล้วมันจะได้เห็นเจ้าขุนในงานอื่นๆไหม
อื่นบ้างไหม
เออจริงๆแล้วผมก็อยากลองงานอื่นๆบ้างนะครับงานแสดงอะไรแบบเนี้ยแต่ว่า
อ่า
ก็ยังยังยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ
แล้ว
ได้
ต้อง
มีติดต่อมาไหมเออ
ได้ไปลองบ้างยังได้ไปลอง cast ลอง
ยังยังไม่เคยลองเลยพี่แต่ก็มีติดต่อมานิดหน่อยครับผม
เออ
เออแล้วเราอยากลองไหมจริงๆแล้ว
เออ
อยากอยากครับอยาก
เออตัดสินใจยังปีหน้าจะต้องละครสักเรื่องหรือซีรีส์สักเรื่องอะไรเงี้ย
ยังไม่ได้ตีกรอบไว้ครับถ้ามีมาก็ ถ้าเข้ากับบทและอะไรทุกอย่างดี
อ่
อย่างเรื่องงาน
ก็ได้
า
แสดงต้องปรึกษาใครอ่ะถ้าถ้าเกิดจะต้องตัดสินใจรับงานจริง
ครับ น่าจะต้องคุณครูเวิร์กช็อปอะไรแบบนี้ป่ะครับ
ๆอืม
อืม
แต่คุณแม่เราก็สายการแสดงอยู่นะ
อ่าใช่ครับคุณแม่พี่พี่ชายก็อาจจะปรึกษาพี่ชาย
ก็แสดง
อาจจะอ่า
ก็ได้ครับผมพี่ชายเล่นเก่งเล่นเก่ง
คุณแม่มีแบบพาไปหาผู้จัดหรือว่าไปเออแนะนำ
เอออะไรเงี้ย
ฝากเนื้อฝากตัวกับผู้ใหญ่
พาคุณไปแนะนำอะไรอย่างงี้
เออ
เออ
ก็ไม่นะครับ แม่ปล่อยให้ผมแบบทำงานอะไรเองครับผม
เองเลย
กลัวกลัวความเขินของเรามันจะมีปัญหาในการทำงานไหมครับเราเป็นคนขี้เขินอ่ะ
ใช่พี่ว่าเวลาทำงานบางทีก็แบบพยายามสลัดความเขินออกไปอะครับ
อ่าสลัดยังไงจ๊ะ
เออ
โอ้
เนี่ยเราจะเอาบีมอีกแล้ว
จะจำมีมอยู่เรื่อย
ได้มีมเยอะแหละ
โอเค
ได้มีมเยอะแล้ว
โอเค
โอเคเจ้าขุนสวัสดี
ครับผม
ค่ะ
ครับ
เอายืน ยืนแก้เขิน